ขนมมิลล์บอลทำจากนมโรงเรียนอีกหนึ่งเมนูที่เด็กชอบ แล้วก็บอกให้แม่ทำบ่อยมากๆเลยนะคะ เด็กชอบมากค่ะทำง่ายๆนะคะ ใช้นมโรงเรียน 170 มิลลิลิตรค่ะ ผสมกับแป้งข้าวโพด 60 กรัม แล้วก็น้ำตาลทราย 30 กรัมนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ หม้อที่เราใช้ไฟอ่อนๆก็อยู่ที่ประมาณ 80 องศาเซลเซียสนะคะ แต่ไฟบางรุ่นนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 50-60 องศาเซลเซียสนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนจนกระทั่งเหนียวข้นเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปั้นเป็นก้อนได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ พอคนไปแล้วนะคะ ก็จะสามารถที่จะยกติดไม้พายขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นการใช้ได้นะคะ จากนั้นแม่ก็จะมาปั้นเป็นก้อนๆค่ะ เราก็จะปั้นเป็นก้อนๆนะคะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ เมื่อแม่คนได้ที่แล้วนะคะ แม่ก็จะเตรียมปั้นเป็นก้อนค่ะ แต่ก่อนอื่นแม่ขอเช็ดทำความสะอาดหม้อก่อนนะคะ หม้อที่แม่ใช้ก็เช็ดทำความสะอาดด้วยกระดาษทิชชู่ได้เลยค่ะ ทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ จากนั้นแม่ก็จะมาปั้นขนมให้เป็นก้อนๆนะคะ นี่ค่ะ ปั้นออกมาได้ประมาณ 16 ก้อนนะคะสำหรับวันนี้แม่ก็จะทำเป็นก้อนขนาดพอดีคำค่ะ ไม่ทำใหญ่มากแต่บางคนก็ชอบลูกใหญ่นะคะ เมื่อแม่ทำได้ที่แล้วแม่ก็จะเอาไปคลุกกับโอวัลตินค่ะ เพราะว่าลูกสาวที่บ้านชอบโอวัลตินมากๆนะคะ เราก็จะมีโอวัลตินติดบ้านไว้ค่ะ คลุกส่วนหนึ่งนะคะ เราคลุกไม่หมดส่วนหนึ่งเราก็จะทำเป็นรสนมนะคะ เผื่อผู้ใหญ่อยากกินด้วยค่ะ วันนี้เราทำไม่หวานมากนะคะ หวานพอดีพอดีค่ะ นี่ค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวตักไปให้ทุกคนชิมกันค่ะ เดี๋ยวให้ลูกสาวชิมก่อนนะคะ
อร่อยค่ะ
ลองให้พ่อชิมดูนะคะ ว่าผู้ใหญ่จะชอบเหมือนเด็กไหม ตกลงผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ เพราะว่าหวานพอดีพอดีค่ะ แม่ๆท่านไหนที่มีนมโรงเรียนเยอะๆนะคะ ลองเอาเมนูนี้ไปทำให้ลูกรับประทานนะคะ รับรองว่าลูกจะติดใจแน่นอนค่ะ ท่านใดที่ชอบเมนูนี้ก็ขอกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ